ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน วิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นในสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่างอันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพไม่มีผล ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุขหรือทุกข์แก่กันและกัน สภาวะเจ็ดกองเป็นไฉน คือ กองดิน กองน้ำ กองไฟ กองลม สุข ทุกข์ ชีวะ สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่าง อันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพยั่งยืน ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุข หรือทุกข์แก่กันและกัน แม้ผู้ใดจะเอาศาสตราอย่างคมตัดศีรษะกัน ไม่ชื่อว่าใครปรงชีวิตใคร เป็นแต่ศาสตราสอดเข้าไปตามช่องระหว่างเจ็ดกองเท่านั้น อนึ่ง กำเนิดที่เป็นประธาน หนึ่งล้านสี่แสนหกพันหกร้อยกัม หกพันกัม หกร้อยกัม ห้าร้อยกัม ห้ากัม สามกัม หนึ่งกัม กึ่งปฏิปทา หกสิบสองอันตระ หกสิบสองกัป หกสิบสองอภิชาติ หกปุริสภูมิ แปดอาชีวะ สี่พันเก้าร้อยปริพาชก สี่พันเก้าร้อยนาควาส สี่พันเก้าร้อยอินทรีย์ สองพันนรก สามพันระโชธาตุ สามสิบหกสัญญีคัน เจ็ดอสัญญีคัน เจ็ดนิคันทคัน เจ็ดสภาวะทิพย์ เจ็ดมนุษย์ เจ็ดปีศาจ เจ็ดสะ เจ็ดประวุธใหญ่ เจ็ดปวุต เจ็ดร้อยเหวใหญ่ เจ็ดเหวน้อย เจ็ดร้อยมหาสุบิน เจ็ดสุบิน เจ็ดร้อยมหากัป แปดแสนสี่หมื่นเหล่านี้ ทั้งพาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้ว จักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่า เราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว จักทำให้สุดสิ้นด้วยศีล ด้วยพรต ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ไม่มีในที่นั้น สุขทุกข์ ที่ทำให้มีที่สิ้นสุด ได้เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลย ไม่มีความเสื่อมและความเจริญ ไม่มีการเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พาลและบัณฑิต เร่ร่อนไป เสวยสุข และทุกข์เอง เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อมคลี่หมดลงไปเองฉะนั้นบ้างไหม สิ่งใดที่ได้เห็นแล้วได้ยินแล้ว ได้ทราบแล้ว รู้แจ้งแล้ว บรรลุแล้ว แสวงหาแล้ว ใคร่ครวญแล้วด้วยใจ แม้สิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะไม่ถือมั่นสิ่งนั้น จะพึงเกิดทิฏฐิขึ้นอย่างนี้ว่า สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่างอันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพไม่มีผล ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุขหรือทุกข์แก่กันและกัน สภาวะเจ็ดกองเป็นไฉน คือ กองดิน กองน้ำ กองไฟ กองลม สุข ทุกข์ ชีวะ สภาวะเจ็ดกองนี้ ไม่มีใครทำ ไม่มีแบบอย่าง อันใครทำ ไม่มีใครเนรมิต ไม่มีแบบอย่างอันใครเนรมิต เป็นสภาพยั่งยืน ตั้งอยู่มั่นคงดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียด สภาวะเจ็ดกองนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่แปรปรวน ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่อาจให้เกิดสุข หรือทุกข์แก่กันและกัน แม้ผู้ใด จะเอาศาสตราอย่างคมตัดศีรษะกัน ไม่ชื่อว่า ใครปรงชีวิตใคร เป็นแต่ศาสตรา สอดเข้าไปตามช่องระหว่างเจ็ดกองเท่านั้น อันหนึ่ง กำเนิดที่เป็นประธาน หนึ่งล้านสี่แสนหกพันหกร้อยกรัม หกพันกรัม หกร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม ห้ากรัม สามกรัม หนึ่งกรัม กึ่งปฏิปทา หกสิบสองอันตระ หกสิบสองกัป หกสิบสองอภิชาติ หกปุริสภูมิ แปดอาชีวะ สี่พันเก้าร้อย ปริพาชก สี่พันเก้าร้อย นาควาส สี่พันเก้าร้อย อินทรีย์ สองพันนรก สามพันระโชธาตุ สามสิบหกสัญญีคัน เจ็ดอสัญญีคัน เจ็ด นิคันธคัน เจ็ดสภาวะทิพย์ เจ็ดมนุษย์ เจ็ดปีศาจ เจ็ดสะ เจ็ดประวุธใหญ่ เจ็ดประวุธ เจ็ดร้อยเหวใหญ่ เจ็ดเหวน้อย เจ็ดร้อยมหาสุบิน เจ็ดสุบิน เจ็ดร้อยมหากัป แปดแสนสี่หมื่นเหล่านี้ ทั้งพาลและบัณฑิต เร่ร่อนท่องเที่ยวไปแล้ว จักทำที่สุดทุกข์ได้ ความหวังว่า เราจักอบรมกรรมที่ยังไม่อำนวยผล ให้อำนวยผล หรือเราสัมผัสถูกต้องกรรมที่อำนวยผลแล้ว จักทำให้สุดสิ้นด้วยศีล ด้วยพรต ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ไม่มีในที่นั้น สุขทุกข์ ที่ทำให้มีที่สิ้นสุด ได้เหมือนตวงของให้หมดด้วยทนาน ย่อมไม่มีในสงสารด้วยอาการอย่างนี้เลย ไม่มีความเสื่อมและความเจริญ ไม่มีการเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง พาลและบัณฑิต เร่ร่อนไป เสวยสุข และทุกข์เอง เหมือนกลุ่มด้ายที่บุคคลขว้างไป ย่อมคลี่หมดลงไปเองฉะนั้นบ้างไหม ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใดแล อริยสาวก ละความสงสัยในฐานะหกนี้ ชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยแม้ในทุกข์ แม้ในทุกขสมุทัย แม้ในทุกขนิโรธ แม้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนั้น อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า